มึงคิดว่าจะหนีกูได้หรอแม่ง เอาเอาตายเฉยตายเลยครับคนดูแม่ง โดนระเบิดกูเข้าไป โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่นะครับ TheNineZ อีกเช่นเคยนะครับทุกคนเนอะซึ่งในวันนี้นะครับพี่น่ะก็อยู่ใน map Blox Fruits กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแม่งซึ่งในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาล่าค่าหัวทุกคนดูตอนนี้ค่าหัวของพี่นะครับยี่สิบห้า M เป็นที่เรียบร้อยนะแม่งกูล่าตั้งนานนะครับคุณดูคือกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือกูล่าหลังไมค์เรื่อยๆนะครับอืมน่าจะเป็นเพราะไอคลิปนั้นมั้งที่ผมขึ้นยี่สิบห้า M นะครับเออก็ย้อนไปดูได้นะเออก็คือไอคลิปนั้นนะครับหมัดมังกร V สอง กับดาบไซเบอร์นะเออแต่ในคลิปนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะเอามันกลับมานะครับก็คือหมัดมังกร V สอง เนี่ยเอามาเล่นกับ Dark Blade หรือว่าโยรุนะครับอืมเอาง่ายๆเลยนะเออซึ่งกูเนี่ยไม่เคยลองเล่นเลยนะครับทุกคนแม่งก็คือแบบก็กูก็ไม่รู้นะแต่แต่มันน่าจะคล้ายๆเซเบอร์นะครับอืมกูคิดว่านะส่วนตัวนะคิดว่าคล้ายๆนะครับแต่ก็ไม่รู้นะคนดูเพราะว่ากูยังไม่เคยลองเล่นเลยนะแม่งถ้าคลิปนี้กูตายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอืมซึ่งพี่จะเอาไอ้ dragon talon นะหรือว่าหมัดมังกร V สอง เนี่ยแล้วก็ Dark Blade นะครับคนดูเอาไปล่าค่าหัวนะซึ่งเซตที่พี่จะเล่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละเออคนดูแม่งโอเคครับคนดูกูว่าพวกมึงเนี่ยอยากไปดูกันแล้วนะครับก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะคนดูหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ได้เลยนะครับคนดูแม่งโอเคครับคนดูกูว่าพวกมึงกดไลค์แล้วใช่ปะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าเว้ยอ๋อแล้วกูเจอรุ่นใหญ่ พี วี พี กัน สามจุดเก้า นะครับคนดูแม่งเอ้ยมันจะตายแล้วอ่ะ กูขอลาดแม่งเลยไอ้สัสอุ้ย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 เจอเอ้ยเจอเจอผลอะไรเนี่ยเจอผลโมจิว่ะคนดูแม่งชิบหายละมานี่เลยมึงอุ้ย นี่อ่ะนี่โอ้โหแล้วเซิร์ฟ ping ด้วยนะประเด็นน่ะแม่งคนดูเซิร์ฟมัน ping นะครับเมื่อกี้ก็ต้องขอโทษด้วยละกันแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้นี่เล่นอัดคาบูชาด้วยอุ้ยอุ้ยผลพามาจากไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผลพามาจากไหนเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรมึงเนี่ย อะไรของมึงครับ อะไรของมึงอะไรของมึงแม่งโอ้ยโอ้ยของจริงครับแม่งของจริง เอาเอาตายเฉยตายเลยครับคนดูแม่งกูขอยัดเปิดเผาแล้วกันเพื่อที่จะฆ่าผลพานะครับคนดู มึงโดน มึงโดนกูครับบอกเลยไอ้นี่ มึงจะไปไหนคือมึงไม่รอดครับบอกเลยนี่แล้วกูระเบิดเนี่ยกูระเบิดนี่กูระเบิด มึงโดนกูอุ้ยไอ้เหี้ยแม่งหลบมันหลบกูได้ไอ้ผลพานี้มันผิวจะจัดเลยนะครับคนดูแม่ง โดนระเบิดกูเข้าไป โอ้โห คือไอ้ที่นี่มันเก่งจริงๆนะครับคนดูแม่งแต่คือแบบบารมีเผ่า วี สี่ อะนะก็คือถ้ากูไม่มีเผ่า วี สี่ ก็อาจจะสู้มันไม่ได้นะครับเอาง่ายๆเลยนะโอ้ยคนดูมันเหมือนจะเอาอีกนะครับไอ้เหี้ยนี่น่ะอุ้ยกดผิดว่ะ อุ้ยแม่งวืดเลยแต่เองเจอข้านะครับไอ้นี่ นี่ไงนี่ไงโดนไปดิโดนไปดิไอ้ไก่ฮึ นี่ไงนี่ไงอุ๊ยไอ้เชี่ยมันหลบได้ว่ะ ไอ้เชี่ยนี่ไม่ไม่ธรรมดาว่ะคนดู อ้าวแล้วเผ่าวีสี่กู comeback ว่ะจังหวะนี้กูบอกเลยมึงโดนกูแน่ไอ้ไก่ มึงคิดว่าจะหนีกูได้หรอแม่งโอ้คนดูพี่ละไม่เข้าใจจริงๆนะครับขนาดเผ่า วี สี่ พี่หมดแล้วเนี่ยก็มันก็ยังจะหนีพี่อะครับคนดูแม่งสงสัยไม่เข็ดนะไอชานี่อ่ะดูดิมันจะ พี วี พี กับพี่อีกไหมคือมันกลัวแล้วนะครับตอนนี้คือแบบไม่เห็นเผ่า วี สี่ พี่คือมันกลัวแล้วไงเออ อ้าวออกไปเลยครับคนดูโอเคครับคนดูงั้นเนี่ยเราย้ายเซิร์ฟดีกว่าแต่ก่อนจะย้ายเซิร์ฟพี่ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับอืมแม่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับอืมแค่คนละหนึ่งไลค์มึงทำกันไม่ได้หรอวะเฮ้ยหนึ่งไลค์นะครับคนดูเป็นกำลังใจให้พี่ไปย้ายเซิร์ฟดีกว่าเว้ยอ๋อแล้วพี่เจอ เจ็ดจุดแปด เอ็ม ว่ะแม่งเอาแล้วเอาอะไรให้เอาบอกเลยว่ารอบนี้เจอตึงนะคนดูพี่บอกเลย เอ้าเอาเฮียแล้วกูฆ่าใครได้เนี่ยแม่งอ๋ออยู่ดีพี่ฆ่าใครได้เฉยเลยนะครับคนดูพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่ฆ่าใครได้นะเออ
โอ้ฟาร์มก็ยากแม่งขี้เกียจฟาร์มว่ะแม่งทำไงดีวะ เอฟ ที Shop ร้านขายไก่ตันสุดคุ้มในราคาสบายกระเป๋า ไก่ตันเผา วี สี่ เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้น ไก่ตันหมัดก๊อตมีโอกาสได้เผา วี สี่ อีกด้วยราคาเพียง หกสิบเก้า บาท อีกทั้งยังมีกล่องสุ่ม Robux ราคาเพียง ห้า บาทเท่านั้น ทางร้านมีการแจกไก่ตันอีก ราคาโคตรถูกแถมซื้อง่าย ลิงก์ผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปนะครับ
เอาแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้พี่น่าจะฆ่า สี่ เอ็ม ได้นะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะโอ้แม่งแล้วมันมีสองตัวมันจะลุมพี่กันไหมเนี่ยแม่งพี่ละกลัวจริงๆคือพี่กลัวอีกแล้วคือกลัวกลัวโดนลุมอ่ะ โอ้ยไอ้นี่มาเล่นหมัดมังกร วี สอง เหมือนพี่เลยนะครับคนดูแม่งเฮ้ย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 อะไรครับกูขึ้นที่สูงครับไอ้ไก่ นี่ไง นี่ไงเฮ้ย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 กูโดนลุมว่ะไอ้เหี้ยมากูขออนุญาตเปิดเผ่าแล้วกันแม่งโดนไปดิ อ้าวไอ้เหี้ยเราใครแตกใครแตกใครแตกจังหวะนี้กูไม่รู้แหละใครแตกไม่รู้ครับ เฮ้ยเฮ้ยเรา นี่ไงตายไปดิตายสองโอ้โหพี่เจ็บรัวๆเลยนะครับคนดูแม่งคลิปนี้เนี่ย โอ้โหโอ้โห กูโดนลุมครับจังหวะนี้เออกูตายกูตายเหอะให้กูตายเหอะ ไปแล้วจ้าไอ้เหี้ยแม่งโดนลุมว่ะ อ่านี่ไง นี่ไงอุ๊ยโอ้โหพี่เจอผลน้ำแข็งอีกแล้วแล้วกูโดนล็อกจังหวะนี้อ่าแล้วมันตีกูแล้วมันตีกูนี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงตายก็พี่บอกแล้วนะคนดูว่าคอมโบนี้แม่งโหดแล้วนี่กูเจออีกกูเจออีกไงกูเจออีกกูเจออีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหน นี่ไงนี่ไง โดนดูดครับโดนดูดครับจังหวะนี้แล้วแม่งโดนดูดไง นี่ไงแล้วแม่งโดนแล้วแม่งโดนแล้วแม่งโดนนี่ไงตายไปดิไอ้ไก่เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย นี่ไงนี่ไง อุ้ยนี่ไงแล้วกูได้มันอีกหนึ่งคนนะครับแม่งโอ้โหนี่คือแบบพี่ขนาดเพิ่งย้ายเซิร์ฟมาพี่จัดไปแล้วสามตัวครับอืมใครออก safe zone กูเอาหมดไม่สนลูกใคร กูเอาหมด เปิด พี วี พี ไว้นะเอาเปิดเปิดอีกนี่ตายตายไปเรียบร้อยนะครับอืมอ้าวแล้วเซิร์ฟนี้พี่เจอ สิบเอ็ด เอ็ม ว่ะแม่งแต่ค่าหัวเว้ยมันชื่ออะไรเนี่ยซีออนอะไรวะเนี่ยแม่งก็พี่เอ้ยมันมันเล่นผลพาด้วยว่ะคนดูไอเชียนี่น่าจะเล่นไม่เล่นน่าจะเล่นกากนะพี่พี่ดูทรงแล้วเพราะมันเล่นผลพานะครับส่วนใหญ่คนที่เล่นผลพาก็คือเก็บกลางหมดนะเออมาแล้วกูขออนุญาตเปิดมาเลยแล้วกันอุ้ยไอเชียแล้วมันหลบได้ไง นี่ไงนี่ไงโดนไปดิโดนไปดิโดนสับไปดิอุ้ยไอเฮียแม่งเปิดเผ่าว่ะคนดูชิบหายละมันเปิดเผ่า วี สี่ มันเปิดเผ่ามนุษย์อะครับไม่ต้องห่วงพี่เอาไอเฮียนี่ก็ได้นี่ไงโดนโดนครับโดนครับจะตายแล้วน่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยแล้วมันเล็งใครวะน่ะแม่ง นี่ไงรุ่นใหญ่กูแตกไงรุ่นใหญ่กูแตกแค่นั้นแหละแม่งคือคลิปนี้พี่โดนลัดรัวๆเลยนะพี่เราไม่เข้าใจจริงคือมันจะลัดพี่ทำเพื่ออะไรวะแม่ง อ๋อแล้วมันกระเด็นเลยแล้วมันกระเด็นเลย มันกระเด็นเลยตายไปไอ้เหี้ยแม่งลาดกูอยู่ได้ไอ้เชี่ยนี่นะครับนี่คนดูมันลาดพี่อะครับตอนแรกค่าหัวมัน สองจุดแปด แม่งลาดกูมันขึ้นไป สองจุดเก้า เลย นี่ไงอุ้ยจะตายจะตายละ ดูดูดูแล้วเนี่ยนะมันจะตายแล้วมันจะหนีเว้ยคนดู หน้าคนดูดูดิมันไม่กล้ากับพี่อะแม่งกระจอกจัดเลยคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าผลประตูมาแค่นั้นแหละไอสัตว์มึงโดนกูแน่มาพี่เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนเป็นผลประตูนะครับเดี๋ยวกูแบบกูจะไล่ฆ่ามันแม่งหมั่นไส้จัดไอ้เหี้ยเออสวยสวยสวยจังหวะนี้ เอาสวยดิสวยดิอย่างงี้ก็สวยดิเหี้ย โอ้ดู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 โอ้โหแม่งมันตุ๊ดจัดอะครับ นี่ไงเหี้ย กูแบบต้องเอาแบบ นี่ไงกูขอคิวกูขอคิวกูรัดแค่นั้นแหละนี่นี่นี่กูเจอแล้วครับรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นี่รุ่นใหญ่ไอ้สัส นี่โดนไปห้าพันโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรงเฮ้ยทำไมมันแรงจังวะแม่ง นี่ไงกูพาเข้าเฮ้ยแล้วมึงมาเสือกอะไรเนี่ยอ๋อกูโดนลัดไอ้เหี้ยนี่ลัดกูนี่เองไอ้สัส นี่กูพาเข้าประตูด้วยแค่นั้นแหละ นี่ไงตายไอ้เหี้ยโอเคครับคุณดูสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าคลิปนี้พี่อัดมาโคตรนานเลยนะคุณดูแล้วกูโดนไอ้เหี้ยนี่ลาทั้งคลิปเลยอ่ะแม่คนดูก็คิดเอาแล้วกันเนี่ยแคนดากอนคิงแคนใครก็ฝากมันด้วยนะคุณดูโอเคครับคุณดูสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยกับคลิปนี้ที่ไปแล้วคนดูบ๊ายบาย